สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการอัปเดตดวงความรักการเงินการงานประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ โอเค ขอดูพลังงานนะคะของชาวราศีพิจิกหน่อยนะคะว่าพลังงานความรักเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สิบดาบ <laughs> สิบดาบออกมาคืออะไรนะคะ บางคนอาจจะจบความสัมพันธ์อาจจะเคลียร์ปัญหานะคะ มาถึงจุดสิ้นสุดก็ได้นะคะ Ace of Pentacles นะคะ ก็คือแปดเหรียญนะคะ The Strength นะคะ The High Priestess นะคะ Four of Wands นะคะ อืม พลังงานไม่ค่อยดีเลยเนาะ พลังงานเหมือนกับเจอเรื่องราวของรักซ้อนนะคะ เรื่องราวของการไปยุ่งเกี่ยวคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ความรักมันไปต่อไม่ได้ก็เลยต้องจบนะคะ มุ่งหน้าหาการทำงานทำเงินดีกว่านะคะ เพราะคบไปก็เหนื่อยนะคะ พลังงานเป็นแบบนี้เนาะ อาจคุณอาจจะไปเจอเข้ากับความรักที่ไม่ชัดเจน เนื่องจากว่าคนที่คุณดีลอยู่ด้วยนั้น เขาไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับคุณได้ เพราะว่าเขามีครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะไม่ใช่ดวงของใครทั้งหมดนะคะ เป็นเพียงพลังงานโดยรวมเนาะนี่อดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเลือกจบ และตอนนี้คุณก็เป็นอิสระแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินทางไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ กับคนที่คุณจบไปนะคะ อาจจะไม่ได้พูด ไม่ได้คุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ปิดกั้นความรู้สึกกันไปเรียบร้อยแล้ว หรือบางคนอาจจะเกิดการบล็อกกันเกิดขึ้นแล้วด้วยนะคะ และซับซ้อนนะคะ คุณชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ไม่มีคนนี้แล้วนะคะ The Tower นะคะ จบกันไปแบบอาจจะจบกันด้วยไม่ดีนะคะ บางคนอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเดียวกับคนทางไกลนะคะ แต่ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่หญิงรู้สึกนะคะ คือหลังจากที่คุณ เอ่อ คุณชาวพิจิกนี้นะคะ ไปเจอกับรักที่มันไม่สามารถจะมีความมั่นคงให้กับคุณได้แล้วนะคะ คุณก็ปลดปล่อยตัวเองนะคะ โดยมีความชัดเจนให้กับตัวเองนะคะให้ตัวเองได้เป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่เอาตัวเองไปอยู่กับสถานการณ์แบบนั้นแล้วนะคะ คุณเลือกที่จะจบและรอคอยคนที่ใช่ดีกว่านะคะ โอเค เรามาดูพลังงานของคนโสดกันบ้างนะคะ ว่าเดือนนี้ คนโสดมีโอกาสพบรักไหมคะ Ace of Cups นะคะโหยพลังงานดีมากนะคะ Six of Swords นะคะ Page of Cups นะคะ The World นะคะ Nine of Cups Oh my god คนโสดนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะพบคนถูกใจนะคะ อืมอาจจะเจอกันจากการเดินทางได้นะคะ หรืออาจจะ มีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ที่เข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็เป็นไปได้นะคะ เป็นคนที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ สิ่งหนึ่งที่หญิงมองเห็นก็อาจจะเจอกันผ่านโลกโซเชียลโลกออนไลน์ได้นะคะ เจอกันจากการเดินทางได้นะคะ เจอกันจากการติดต่อประสานงานต่างๆได้นะคะ ถามว่าจะมีคนเข้ามาจีบคุณไหมคนโสด ในเดือนนี้หญิงมองว่าจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะ มามอบความรักดีๆให้กับคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หลังจากที่ที่ผ่านมานะคะ คุณเจอความรักที่มันไม่สมหวัง คุณเจอความรักที่เป็นปัญหาของรักซ้อน ไปเจอคนมีเจ้าของนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับบางท่านบางคนที่มีโอกาสได้พบเจอพบรักนะคะ จะเป็นความรักที่ ดีนะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะ เขาเข้ามาจีบคุณด้วยความจริงใจนะคะอืมอาจจะต้องมาเช็คดวงส่วนตัวอีกทีนะว่าคบกันแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่โดยโดยรวมก็หญิงรู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เข้ามาด้วยความจริงใจเนาะอืม ขอให้คำแนะนำนะคะจาก The Romance Angel หน่อยนะ Religious Factors นะคะ คือมีปัญหาด้านความ แตกต่าง อาจจะเป็นคนต่างชาตินี่แหละ แตกต่าง ต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมได้นะคะ Reconciliation นะคะ คือ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นเคยเป็น Twin Flame หรือว่าจะเป็นคนในอดีตของคุณนะคะ Reconciliation หญิงคิดว่าเป็นคนในอดีตชาติมากกว่านะคะ This could be the one นะคะ อืม พลังงานดีนะ คนที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ คนโสดภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้พบกับคนที่ใช่นะคะ อืม ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนโสดขอให้เจอคนที่ใช่เร็วๆนะคะ โอเคสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ Two of Pentacles นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะเป็นแบบมามาหายหายนะคะ ก่อนหน้านี้นะ Eight of Cups นะคะ Seven of Swords นะคะ The Wheel of Fortune นะคะ และไพ่ปิดท้ายนะคะ ก็คือ Death นะคะ ได้เวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วนะคะ สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หญิงมองว่าด้วยความสัมพันธ์ที่มันไม่สมดุลนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับมามาหายหายนะคะ ทำให้คุณเสียใจอยู่บ่อยๆ บางคนอาจจะเลิกแล้วกลับมา เลิกแล้วกลับมานะคะ ในเดือนนี้นะคะ หญิงว่าด้วยความที่มันไม่ชัดเจน ทำอะไรลับหลังกันอยู่ตลอดเวลานะคะ แอบทำอะไรลับหลังกันอยู่ตลอดเวลา ไม่มีความชัดเจนให้นะคะ มันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลง คุณเลือกที่จะจบกับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ หญิงว่าดีแล้วนะคะ มันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่คุณเลือกที่จะจบกับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ โอเค สำหรับคนมีคู่นะคะ The Devil นะคะ King of Swords นะคะ Two of Cups นะคะ The Hangman นะคะ Four of Swords นะคะ อืม สำหรับคนมีคู่นะคะ ระวังปัญหาเรื่องของมือที่สามเนาะ The Devil ออกมานะคะ อาจจะเป็นปัญหามือที่สามก็อาจจะเป็น อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของชู้สาวอย่างเดียวก็ได้นะคะ หญิงมองว่าอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของคนรอบข้างนะคะ ที่จะมาก่อปัญหาให้ครอบครัวของเราได้นะคะ จากความใจร้อนนะคะ อาจจะต้องใช้ความใจเย็นนะคะ เพราะคุณสองคนสามารถที่จะใจเย็นกว่านี้ลงได้นะคะ คิดก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะคะ อาจจะต้องนิ่งให้เป็นนะคะ แล้วก็ใช้ อารมณ์ ที่ คุณต้องใจเย็นๆนะคะ ให้หญิงแนะนำเนาะ เพราะว่า อาจจะมีคน ที่เป็นมือที่สามเข้ามาทำให้ชีวิตคู่ของคุณต้องสั่นคลอน หรือว่าอาจจะมีปากมีเสียงกันได้นะคะ แต่ว่าความรักของคุณค่อนข้างหนักแน่นนะคะ คนมีคู่ดูคุณรักกันดีนะคะ อืม อีกในหนึ่งนะคะ ระวังการเจ็บป่วย เข้าโรงพยาบาลเล็กๆน้อยๆของคนที่คุณรักด้วย คนในครอบครัวของคุณหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ความรักของชาวราศีพิจิก นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ งั้นเรามาดูในเรื่องของการงานบ้างดีกว่าว่าการงานชาวราศีพิจิกนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะ Hermit นะคะ บางคนบางท่านนะคะ อาจจะตัดสินใจที่จะศึกษาต่อนะคะ หรือว่าหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ Page of Pentacles นะคะ บางคนอาจจะเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ อาจจะเริ่มริเริ่มหรือว่าอาจจะคิดที่จะทำธุรกิจ เล็กๆน้อยๆนะคะ The High Priestess นะคะ The Star นะคะอืมเดือนนี้ The High Priestess มากับ The Star นะคะ คุณเหมือนกับจะมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการงานนะคะ ในเดือนนี้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะคะ เป็นที่รู้จักของคนหมู่มากนะคะ Chariot นะคะ เป็นการทำงานที่อาจจะเหน็ดเหนื่อยสักหน่อย แต่คุณได้มาซึ่งชัยชนะที่คุณควรจะได้นะคะ คือเหนื่อยแล้วคุ้มนะคะสำหรับในเรื่องของการงานเนาะ ในเรื่องของการเงินเป็นไงบ้างคะเดือนนี้ Judgment นะคะ Two of Pentacles นะคะ Three of Cups นะคะ The Moon นะคะอืม แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ หญิงมองเห็นถึงความเป็นกังวล ถึงคุณจะมีเงินนะ แต่หญิงมองเห็นถึงความเป็นกังวลในด้านของการงาน เอ้ย การเงินของคุณนะคะ คุณอาจจะเข้าสังคมมากไปนะคะ ทำให้เกิดการหมุนเงินนะคะ อาจจะต้องนะคะ มาเคลียร์ปัญหาเก่าๆนะคะ สิ่งที่ทำให้การเงินของคุณสะดุดนะคะ มา manage จัดการเงินใหม่นะคะ มันเป็นผลจากการทำจากการกระทำของคุณเมื่อครั้งเก่าก่อนนะคะ ที่ทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ หญิงมองว่าคุณก็ยังมีเงินนะคะ เงินคุณเยอะนะคะ แต่ว่ามันรู้สึกว่า มันในเดือนเดือนเดือนพฤศจิกายนเนี้ย มันจะไม่ค่อย balance เท่ากับทุกเดือนที่คุณเคยมีนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องเงิน แต่พอมาเดือนนี้ เอ๊ะ ทำไมคุณต้องแบบ หมุนใช้จ่ายเยอะมากกว่าเดือนอื่นๆนะคะอืมยังไงก็ระวังในเรื่องของการเงิน อาจจะต้องมาจัดการ manage การเงินของคุณให้ดีนะคะ โชคลาภพอจะมีบ้างไหมคะ โชคลาภในเดือนนี้ Nine of Cups นะคะ Four of Wands นะคะ Nine of Pentacles นะคะ Six of Cups นะคะ แล้วก็ห้าดาบนะคะ หญิงมองว่าเดือนนี้นะคะ เออเป็นไพ่ดีขึ้นทั้งหมดนะคะ แต่เพียงแต่ว่าไม่ใช่ไพ่โชคลาภนะคะ เป็นไพ่ที่คุณควรที่จะ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ เพราะว่าคุณเองคุณไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะคะ ไม่ อะไรที่มันเสี่ยงนะคะ ไม่ต้องลงทุนจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวเกิดเจ็บทีหลังนะคะ แล้วก็จะมานั่งเสียดายทีหลังนะคะ โอเค เรื่องสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างคะ สุขภาพ Ace of Pentacles นะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ แปดดาบนะคะ The Hierophant นะคะ Two of Swords นะคะ อืม หญิงมองเห็นถึงปัญหาด้านสุขภาพนะคะ คุณอาจจะทำงาน ทำเงิน ทำงานหาเงินโดยแบบ อาจจะพักผ่อนน้อยหรืออาจจะเหนื่อยกับการทำงานทำเงินนะคะ ในเดือนนี้ ยังไงหญิงอยากให้คุณนะคะ ดูแลสุขภาพดีๆนะคะ มีสติในการใช้ชีวิตเยอะๆนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของความเครียด ความอึดอัดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ส่งผลให้คุณได้เจ็บป่วยขึ้นได้นะคะ ยังไงอย่าลืมละเลยในการดูแลสุขภาพนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะ ไม่ว่าจะเผชิญปัญหาอะไรอยู่ก็ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ถ้าใครอยากปรึกษาดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่หญิงแปะไว้ด้านล่างได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ